โอ้ย น้ำมันยิ่งจะน้อยๆ อยู่ ให้มาชั่งไกลเหลือเกิน ได้มั้ง 2 โล <laughs> โล 2 โล 3 โลเลย โอ้ย มาชั่งซะไกลเลย สุดซอยเลี้ยวขวาเลยพี่น้อง เจอ โรงเรียนวัดโคก เทศบาล 3
เทศบาล 2
3
เทศบาล 2
เออ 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 รถแบบว่า โอ้โห จอดหม่องใดละบาด เข้าตรงนี้บ่ ให้ผมไปจอดหม่องใดล่ะครับ อ๋อ หนูเขาเรียกโบกอยู่นั่น เร็ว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  โอ้ ใหญ่อลังการ เราลงไม้แป๊บนึง
ขายอยู่นี่เนี่ย พวกไม้แบบนี้มันได้ราคาเนี่ย
ไม้อะไรอ่ะ เขาเรียกไม้อะไร
ขายไปเลย เอาไปสน
เอ๊ะ
ไม่ได้หรอก
ก็ถ่ายอยู่เนี่ย
ถ่ายอะไรต่ำเลย
เห็นอยู่
มาคิดก้นเลย
เอ๊ะ
เฮ้ยแม่ ไม้ใหญ่ดีวะ
ไม้แบบ ไม้อะไรวะเนี่ย
แม่ขายไม้ใหญ่แท้ ไม้ใหญ่ด้วย
โควต้า รถคันแดง ต้องไปถามรถคันแดง เข้ามา
ผมไม่รู้เรื่องครับ ผมมาขับอย่างเดียว <laughs> งานด่วนนี้ผมไม่รู้เรื่องครับ โอ้ ใช้รถโกยตักดินตักไม้ เศษไม้ เข้าไปเลย ลุงบอกว่าเข้าไปเลย
กว่าจะได้เท จังนั้นแหละ
กว่าจะได้เท เหมือนว่า
อันตัวแรกก็แม่
ไม้เยอะมาก ไม้อะไรอะ ทำไมมันใหญ่จังเลยอะ
ต้นไม้ไง
โอ้
คีบไม้ลงแล้ว
เอาถ่ายดูรถคีบสิ
แม่ขอดูด้วย
โอ้ คีบไม้ลงแล้วครับ โอ้ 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 สเร็ป โอ้ นี่ครับ โอ้ คีบไม้ลงแล้วครับ โอ้ เขาจัดเรียง น่าจะได้ราคาดีครับ มาขายอยู่นี่นี่ ทีนี้ผมก็ไม่รู้ว่าไม้อะไรนะ โอ้ ไม้อย่างเยอะเลยครับแถวที่นี่นี่ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะเอาทำอะไรนะครับ น่าจะเป็นทำกระดาษทำอะไรสักอย่างแหละ รุ่นอะไรเนี่ย รุ่นคุณปู่หรือเปล่าเนี่ย ยังโหดครับ โอ้ ดู โอ้ เป็นล้อยาง อันนี้เดี๋ยวเราก็ลงไม้เสร็จ ทำอะไรเสร็จสรรพก็จะเตรียมพร้อมกลับบ้านครับ ดูการขับรถนี่ฝีมือมากเลยครับ ชำนาญ คล่องแคล่วว่องไว ว่องไวดี ไม่อยากให้เสียเที่ยวอะ เอาไปก่อน เอาไปก่อน นี่ อันนี้ก็ใส่มา น่าจะ 10 ตัน น่าจะไม่ถึง 10 มันรวมทั้งหมด 18 ตัน เฉพาะรถผมว่าน่าจะประมาณ รถก็ 9 ตัน น่าจะเฉพาะของขนมา 10 กว่าตันครับ มีคนคอยบอกว่าไม้นั้นไม้นี่ไม่เอาเอาออก เอาแต่ไม้สวยๆ เกือบขาดนะครับ หนีบเลย แต่เราต้องเคลื่อนรถก่อน
ยังไม่หมดเหรอ
ยัง
ป้าเหมือนจะไม่พอใจแหละโยโย่อะ
ครับ อะไรนะ
รถมันโยกเขาว่าเหมือนไม่พอใจแหละ
<laughs>
รถขี้บางโยกงี้เดี๋ยวลูก
โยโย่แต่มันจะไม่พอใจ
ใกล้หมดยัง
ยัง ให้ตั้ง2-3 แถว
อ๋อ เออ
แม่หนูอยากดูการ์ตูน
เอา
จบเลย